สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ การใช้ Generative AI ในงานเวชปฏิบัติขั้นต้นนะครับ มันเป็นรายงานการสำรวจนะครับ โดย สำรวจกับแพทย์ทั่วไปในสหราชอาณาจักรหรือใน UK นะครับ ซึ่งอย่างที่เรารู้ครับว่าในยุคที่เทคโนโลยีดิจิทัลก้าวหน้าอย่างรวดเร็วครับ ก็มีการนำ AI มาใช้ในหลาย ๆ อุตสาหกรรมครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของการนำ Generative AI นะครับ ที่ใช้โมเดลภาษาขนาดใหญ่หรือ Large Language Model เอามาใช้ในการช่วยสร้างเนื้อหา หรือการสรุปข้อความรวมทั้งการสนทนาแบบเหมือนจริงนะครับ ซึ่ง จะบอกว่า ล่าสุดนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็ มีทางสหราชอาณาจักรครับ เขาได้มีการสำรวจการใช้ Generative AI ในงานเวชปฏิบัติขั้นต้น หรือว่างาน Primary Care นะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มแพทย์ทั่วไปนะครับหรือเราเรียกว่าเป็นหมอ GP General Practitioners ครับ ซึ่งผลการศึกษานี้ได้ชี้ให้เห็นว่า แพทย์หลายท่านเริ่มนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อช่วยงานที่คลินิกแล้ว ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติงานอย่างไรนะครับ แล้วก็มีความท้าทายอะไรบ้าง เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ ในภาพรวมนะครับ มีการเปิดตัวเรื่องของการใช้ ChatGPT นะครับมาตั้งแต่พฤศจิกายนปี 2022 ครับ จริงๆ ตอนนั้นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยที่ทำให้ Generative AI ได้รับ ในเรื่องของความนิยมนะครับแล้วก็มันเริ่มทยอยมามีบทบาททางด้านสุขภาพด้วยนะครับ ซึ่งเครื่องมือนี้ถูกพัฒนาโดยการใช้ข้อมูลขนาดใหญ่นะครับ เพื่อที่จะฝึกให้ AI สามารถตอบสนองได้เหมือนกับการสนทนาจริงเลย และสามารถจดจำคำถามหรือว่าคำตอบก่อนหน้าได้ครับ ต่างจากเครื่องมือค้นหาทั่วไปหรือว่า Search Engine ทั่วไปนะครับ ที่ไม่สามารถสร้างการตอบโต้ในลักษณะนี้ได้ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเคยใช้ตัว Google นะครับเขาจะ search ออกมาเป็น keyword ให้เรา แต่ว่าไม่ได้ตอบคำถามนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ AI ลักษณะนี้ครับ ก็จะมีถูกการนำมาใช้ประยุกต์ทางด้านคลินิกด้วยนะครับ Generative AI สามารถช่วยหมอในการสร้างเอกสาร สรุปการตรวจนะครับ แล้วก็แนะนำการวินิจฉัยเบื้องต้นได้ด้วยนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่าเป็น differential diagnosis นะครับ รวมถึงการให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับโรคของผู้ป่วยนะครับ อย่างไรก็ตามครับ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่า AI จะมีศักยภาพในการช่วยงานอย่างมาก แต่ก็ยังมีข้อจำกัดนะครับ อย่างเช่น ความเสี่ยงในการสร้างข้อมูลที่ผิดพลาด หรือสิ่งที่เรียกว่าเป็น hallucination นะครับ หรือว่าการนำเสนอข้อมูลที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง รวมถึงความเสี่ยงในการสร้างความไม่เท่าเทียมกันนะครับ อย่างเช่น bias เกี่ยวกับเรื่องเชื้อชาติ เรื่องเพศ หรือว่าความพิการในผลลัพธ์ที่ AI สร้างขึ้น ตรงนี้เป็นประเด็นที่เราจะต้องให้ความสำคัญนะครับ ซึ่งการศึกษานี้ครับที่ผมเกริ่นไว้ข้างต้นนะครับ การศึกษานี้เนี่ยเขาจะเป็นการสำรวจออนไลน์ครับ ซึ่งดำเนินการโดย doctors.net นะครับ doctors.net.uk นะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่มีการทำ การสำรวจ แพทย์ในสหราชอาณาจักรนะครับ โดยมีผู้เข้าร่วมนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ 1,000 กว่าคน 1,000 กว่าคนครับ ประมาณ 1,006 คน โดยผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยประกอบไปด้วยแพทย์ประมาณสัก 53% เป็นผู้ชาย แล้วก็ 47% เป็นแพทย์ผู้หญิงนะครับ ส่วนใหญ่อายุมากกว่า 46 ปีครับ โดย 20% ของผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยรายงานว่าได้เริ่มนำ Generative AI มาใช้ในการปฏิบัติงานทางคลินิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็นการใช้งานลักษณะ ดังต่อไปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูตัวเลขกันแล้วกันครับนี่คือตัวเลขที่โชว์ที่เล่าไว้เมื่อกี้นะครับ ซึ่ง ลักษณะของการนำมาใช้นะครับ การนำมาใช้ AI นะครับ ก็คือ อย่างแรกคือการสร้างเอกสารหลังการนัดหมายผู้ป่วยครับ ซึ่งพบว่านะครับแพทย์กว่า 29% นะครับ มีการใช้ AI ในการเขียนเอกสารสรุปการตรวจรักษา 29% เลยนะครับ แล้วก็ ใช้ในการสรุปแผนการตรวจรักษาผู้ป่วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่าเมื่อแพทย์ทำการตรวจร่างกายผู้ป่วยแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อทำการตรวจแล้วเนี่ย AI จะช่วยสรุปข้อมูลการตรวจได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ครบถ้วนด้วย แล้วก็จะช่วยลดภาระการพิมพ์เอกสารและลดความผิดพลาดในการเขียนข้อมูลนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ก็ไม่น้อยเลยเหมือนกันนะ นอกจากนั้นนะครับจะมีการใช้ AI นะครับในการช่วยวินิจฉัยโรคด้วย ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนสูงถึง 28% นะครับของแพทย์ที่ใช้ AI ซึ่งเขาพบว่าการนำมาใช้ในเรื่องนี้นะครับ ก็ใช้ในการให้คำแนะนำเกี่ยวกับโรคที่อาจเป็นไปได้ ตามข้อมูลที่ผู้ป่วยให้มานะครับ อย่างเช่น ถ้าผู้ป่วยมีอาการปวดศีรษะร่วมกับเป็นไข้และก็อาการคลื่นไส้ด้วย AI ก็อาจจะแนะนำว่าผู้ป่วยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือว่า meningitis นะครับ แล้วก็ควรได้รับการ ตรวจเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เราลองมาดูเกี่ยวกับเรื่องของข้อดีข้อเสียของการใช้ AI ในงานทางด้านคลินิกบ้างสักหน่อยดีกว่า จะบอกว่าข้อดีมีหลายอย่างครับ อย่างเช่น เรื่องของการลดภาระงานด้านเอกสารครับ เพราะว่าการใช้ AI ในการจัดงานทางด้านเอกสาร หลังจากการตรวจผู้ป่วยนั้นจะช่วยลดเวลาที่แพทย์ต้องใช้ในการเขียนเอกสารลงได้มากเลยครับ แล้วก็ทำให้แพทย์นั้นสามารถมีเวลาในการดูแลผู้ป่วยได้มากขึ้น แล้วก็จะช่วยสนับสนุนการตัดสินใจทางคลินิกนะครับ เพราะว่า AI จะสามารถช่วยวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อนครับ อย่างเช่นประวัติการรักษา แล้วก็ข้อมูลอาการของผู้ป่วย แล้วก็จะแนะนำการวินิจฉัยโรคที่อาจเป็นไปได้ ซึ่งจะช่วยให้แพทย์สามารถตัดสินใจได้อย่างแม่นยำครับ ก็ มีอาจารย์หมอท่านหนึ่งครับ ท่านบอกว่า การมี Generative AI เนี่ยจะช่วยให้คุณหมอมี SEX ได้มากขึ้นนะครับซึ่ง SEX เนี่ยไม่ได้แปลตรงตัวว่า sex แต่หมายถึงคุณหมอจะได้มีความสามารถที่จะมี S คือ sleep นะครับ sleep คือมีเวลานอนพักผ่อนมากขึ้นนะครับ E คือ exercise จะมีเวลาไปออกกำลังกายได้มากขึ้น แล้วก็ X นะครับก็คือจะสามารถที่จะ ในการ มีประสบการณ์นะครับในการที่จะสะสมประสบการณ์ในการที่จะดูแล experience ใดๆได้มากขึ้นนะครับในการเรียนรู้จากประสบการณ์ ก็เป็นประเด็นขมวด ข้อดีนะครับที่น่าสนใจ แต่คำถามก็คือมีข้อเสียหรือเปล่านะครับข้อเสีย ในด้านข้อจำกัดและความเสี่ยงของการใช้ AI ก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะว่า มีเรื่องของความเสี่ยงนะครับยกตัวอย่างเช่นจากข้อมูลที่ผิดพลาด AI อาจจะสร้างข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการรักษาผู้ป่วยได้นะครับ อย่างเช่น การแนะนำยาที่ไม่เหมาะสมกับสภาพร่างกายของผู้ป่วย หรือการวินิจฉัยโรคที่ไม่ถูกต้องได้ นอกจากนั้นแล้วอาจจะมีความเสี่ยงทางด้านเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลของผู้ป่วยนะครับ อย่างเช่นการใช้ AI ในการประมวลผลข้อมูลสุขภาพผู้ป่วยอาจมีความเสี่ยงทางด้านการความปลอดภัย เนื่องจากข้อมูลอาจจะถูก เข้าถึงหรือถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมได้ ดังนั้นเนี่ยจริงๆเราอาจจะต้อง concern เกี่ยวกับเรื่องนี้พอสมควรนะครับ อย่างไรก็ตามก็จะมีข้อสังเกตและคำแนะนำสำหรับการใช้งาน Generative AI ในวงการสุขภาพนะครับ อย่างเช่นว่าถึงแม้ว่า AI การนำมาใช้ในทางคลินิกจะมีข้อดีหลายประการ แต่การนำมาใช้นะครับยังคงต้องมีการวางแนวทางครับ มีแนวทางการใช้ที่ชัดเจน แล้วก็แนวทางการกำกับดูแลที่เข้มงวดนะครับ แล้วก็ เพื่อลดความเสี่ยงนะที่อาจจะเกิดขึ้นได้ อย่างเช่นการสร้างแนวทางการใช้ AI ในการทำงานที่ชัดเจน รวมถึงการจัดทำคู่มือการใช้ AI สำหรับแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ครับ นอกจากนี้น่าจะยังต้องมีการอบรมแพทย์ในการใช้ AI อย่างถูกต้องนะครับ เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพ และไม่ก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อผู้ป่วยนะครับ ทั้งนี้นะครับ การศึกษาวิจัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลกระทบของการใช้ AI ต่อประสิทธิภาพการทำงานและความพึงพอใจของผู้ป่วย จะช่วยให้เราสามารถพัฒนาและนำ AI มาใช้ในวงการสุขภาพนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ในส่วนของการนำ AI นะครับ Generative AI มาใช้ในงานเภสัชกรรม เดี๋ยวลองคิดดูนะครับสำหรับงานของเภสัชแล้วเนี่ยการใช้ AI ในทางคลินิก สามารถนำมาปรับใช้ได้หลายด้านเลยครับ อย่างเช่น การจัดการข้อมูลเกี่ยวกับยาและ ผู้ป่วยนะครับ การให้คำแนะนำการใช้ยาเบื้องต้น อย่างเช่น medication counseling นะครับ คือสรุปข้อมูลที่ยากๆให้ง่ายๆได้ ให้คนไข้เนี่ยเข้าใจภาษาพื้นฐานที่เราต้องการอธิบายนะครับ แล้วก็ การนำ AI นะครับมาใช้วิเคราะห์ข้อมูลการใช้ยาผู้ป่วยนะครับ เพื่อป้องกันการใช้ยาซ้ำซ้อนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การใช้งาน AI ในทางเภสัชต้องคำนึงถึงความถูกต้องของข้อมูลและความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นหลักนะครับ เนื่องจากว่าการแนะนำยาที่ไม่ถูกต้องก็ส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยได้อย่างแน่นอนครับ ตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่า AI นำมาใช้ในการจัดการข้อมูลยาภายในโรงพยาบาลนะครับ AI อาจจะสามารถช่วยวิเคราะห์ข้อมูลการใช้ยาในคลังยาได้ หรือแม้แต่ว่าแจ้งเตือนเมื่อมียาที่กำลังจะหมดอายุ หรือว่ามีการใช้ยาชนิดใดชนิดหนึ่งมากเกินไป ก็จะทำให้เภสัชกรสามารถจัดการสต็อกยาได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ AI ในการจัดการงานทางด้าน Back End นะครับ เอาละครับ ซึ่งอันนี้ก็ขมวดประเด็นทั้งหมดแล้ว ไหนๆก็ชวนฟังชวนดูแล้วนะครับ ผมชวนคิดต่อเลยก็แล้วกันนะครับ ลองคิดดูตาม paper นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะปรับเรื่องของ AI มาใช้กับชีวิตประจำวัน ผู้ฟังเห็นว่ายังไงครับ ท่านคิดว่าท่านจะสามารถนำ AI มาใช้กับงานของท่านยังไงได้บ้าง ลองคิดดูว่าอาจจะลองเอา AI มาใช้กับงานประจำวันแต่ละอย่าง อย่างเช่นใช้ในการสรุปรายงานอะไรนะครับ หรือการจัดทำตารางนัดหมายพอจะทำได้ไหมครับ หรือใช้วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงนะครับที่เราอาจจะต้องพึงระวังนะครับ ความเสี่ยงในการพึงระวัง อย่างเช่นในเรื่องของความผิดพลาดความไม่ปลอดภัยของข้อมูล หรือความเอียงในผลลัพธ์ หรือว่า แนวทางการนำมาใช้ในเชิงองค์กรนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ติดตามกันต่อไป เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีงานวิจัยใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของ AI หรือว่าอัปเดต เดี๋ยวผมจะมาร่วมมาพูดคุยกันอีกครั้งนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องทางที่ท่านติดตามอยู่ตอนนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ